อุ้ยเด็ก
ดิ้นดิ้น
ย่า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  ดิ้นดิ้นดิ้นย่าย่าดิ้น
มันบอกเขาบอกดิ้นดิ้นดิ้น
ดิ้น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 
จะผู้ตาใหญ่ๆผู้น้อยก็ตาใหญ่ผู้ใหญ่ก็ตาใหญ่
โอ้ อะไรนะลูก
คันคอสิ
เออยักษ์ตายยักษ์ตายยักษ์ตายตายไหมยักษ์ตัวนั้นตายไหม ยักษ์ โอ้ถุงนม
ถุงนมเขาคือหลาย
เนี่ยใส่นี่ไอ้ เออ อุ้ยเอือดเดือตาเอ้ย
เออ
แม่อะไรพี่บีม
ดูแต่โทรศัพท์
เออ เออดาวดาวโอ้ยดาวอยู่หัวพี่บีม นี่
ไอ้บีมก็ซ้ำไอ้
เอ้ยชี้ก่อนชี้ก่อน ดาว
พักยำไปเลย
อันนี้ใครนี่ใคร ถ้าเขาจำไม่ได้เขาจะบอกอะไรกัน อะไรกัน ลุงวิทย์ อุ้ยพอไปแล้ว
ไปแล้ว
ป้าป้า ป้าคุณยายคุณยายกลับโอ้ไม่ยังไงยาย เดี๋ยว
ผู้ใดก็อีสามขายแล้วนะ
ยายอ่ะ ยาย ยายหนูปะ ยายหนูย่าแตน
ทำไมเล่าหัวแล้วเหี่ยวแตก
<laughs>
ตกเก้าอี้สามขาได้ไหม
นี่
เออกับซักซ้ำนี่มันมีอยู่อ่ะข่อยเอาเมียน้ำเดี๋ยวข่อยซักมาน้ำ
ร้านเดินแล้ว
เท้าขาวนั่นนี่ก็มีได้นะ
ยายลูกไปไหมล่ะ
เท้าขาวนั่นนี่ก็มีเอาแล้วพี่ตี โอ้ยนน
มามา
เขาก็ไปสิ
ปะมึงจะไปรถนะไม่วิทย์
บ้านดีบ้านดี
เดี๋ยวเราช่วยหา
บ้านดี
แม่สิเมีย
เอิ้นไผลูกเอิ้นไผมา
แม่ฟังลำนี่แม่มาฟังลำอีหลีดิ
ฟังอีหลีเบิ่งกับว่าได้เบิ่งฟังอย่างเดียว
เพชรเด
ดุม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 
น้ำยัง ไม่ใช่มัน
เจ้าไฟน้ำหลานเด้อ
แวะบ้านนะ